ลิเกเล่นไม่ได้
ไม่ใช่กูไปทางนู้นไม่ได้แล้วนี่ มึงไม่เห็นจะขึ้นลงทางเดียวนะนะ
โอ้โห โอ้โหเหมือนมาก กราบซ้าย กราบด้านขวา สวัสดีตรงกลางนะนานครับ
สวัสดี แฟนที่เคารพรัก ผมสายันสัญญาคนเดียวคนเดิม เพิ่มเติมคือมาทำการแสดงณนาวาติดลมแห่งนี้ เจ๊ไปกูเริ่มไฟดับแล้ว เหลือแต่โนออนเต้นหายไปแล้ว ใกล้วันเกิดด้วยดวงไม่ค่อยดีเลย วันนี้ก็ท้องเสียตั้งแต่ตื่นเช้า มาเล่นลิเก จ๋า เอาเลยนะ ลองตามอีก500เอาพี่เอาเลยไป พอไหมพี่ผมครับผมครับ ขอบคุณมากนะครับ ตังใครอ่ะ โหกินดีด้วยแดกแซลมอนด้วย กูอยากกินปลากระป๋องเลยเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
ครับ25 บาทเอาตังมาเอาของไปฮะ ดูสิคนเรา อะไรนะฮะ
โอ้โหขายกันหน้าเวทีแล้วฮะ
อะไร ทำไมพี่ไม่ซื้อในร้านแพงเหรอ โตเต้นะ เอางี้พี่เอามา 3,000 เอาไปเลยทั้งแผง เลด้วย พี่เก็บไว้หนูกินมากก็ได้ เอาเลย100เอาไปพี่เอาไปเลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเออเฮ้ยมีประโยชน์เหมือนกันนี่หว่า